สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันใน Channel เทพยุทธ์อีกจิตวิญญาณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แพรก็มีเรื่องราวดีๆมาพูดให้คุณฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมากันในหัวข้อคนลายมือกากบาท อาถรรพ์คุณไสยนะคะ ที่คุณเนี่ยมักจะถูกคนอื่นเขากล่าวหา หรือว่าบอกว่าคุณเองเนี่ยทำคุณไสยใส่เขา โดยที่ตัวคุณเองนะคะ หลายๆท่านนะจะเจอปัญหานี้นะคะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้แพรจะมาพูดให้คุณฟังนะคะ ก่อนอื่นต้องพูดก่อนเลยนะคะว่าคนลายมือกากบาทเนี่ยเป็นคนที่ชีวิตต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแบบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาฟังณเวลานี้ถ้าคุณมีลายมือกากบาทนะคะ หลายคนอาจจะไม่เหมือนกัน จะแบ่งเป็นสามเลเวลนะคะ อันดับแรกคือคุณมีลายมือกากบาท แต่อาจจะไม่ได้มีลายมือศักดิ์สิทธิ์ตรงส่วนอื่นใน ลายมือก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มากนักนะคะ อาจจะมีนิสัยใจคอหรือลักษณะคล้ายๆกับคนที่ เป็นในกลุ่มเดียวกันนี้ แต่ว่าไม่มาก อาจจะไม่ได้ชอบไหว้พระสวดมนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ชอบเรื่องลี้ลับก็ได้ อันที่สอง เลเวลที่สองก็จะเป็นคนที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่ อยู่ในจิตวิญญาณที่สูงนะคะ ก็คือรับรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ชอบฟัง หรือเป็นการใช้ชีวิตแต่ละช่วงชีวิตที่คล้ายกันกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จะพูดต่อไปนี้มากๆนะคะ และเลเวลที่สามก็คือตัวคุณเนี่ยเป็น ขั้นที่แบบ สุดยอดแล้วนะ จะเป็นคนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างหลายๆเส้นนะคะ อยู่ในลายมือของคุณ แล้วคุณเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนถือศีล เป็นคนที่เชื่อในเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง พิสูจน์แล้วก็ทดสอบ แล้วก็ใช้ความสามารถ sixth sense ตรงส่วนนี้ของตัวเองเนี่ยช่วยเหลือผู้คน หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในเลเวลของ คนที่เป็นเกจิอาจารย์ หรือว่าเป็นพระสงฆ์ซึ่ง มีลายมือกากบาทแล้วมาเพื่อบำเพ็ญธรรม บรรลุธรรมอย่างแท้จริงนะคะ ก็จะมีในสามนัยยะนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีในส่วนที่เหมือนกันหมดนะคะ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการจะต้องเจอเกี่ยวกับจิตวิญญาณแล้วก็รับรู้สิ่งนี้ หลายท่านถูกบีบบังคับให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ คุณจึงใช้ชีวิตต่อไปได้ หรือดำเนินชีวิตโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณ หรือการช่วยคน หรือการสอนธรรม คุณจึงจะมีชีวิตต่อไปได้ หลายๆท่านเหมือนเหมือนถูกอาถรรพ์ถูกบังคับในลักษณะนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนถือศีล เป็นคนปฏิบัติ เป็นคนยึดมั่นในหลักของคุณธรรม คุณงามความดีนะคะ ประกอบกับการที่ ได้มาสร้างบุญได้ต่อบุญนะคะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่การกำหนดหรือกำหนดรู้ขออภัยตื่นรู้นะคะว่าตนเองเกิดมาเพื่อสิ่งไหนนะคะแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆต่อเนี่ยคุณจะได้อะไรดีๆอย่างปาฏิหาริย์นะคะในหลายๆคลิปที่เคยพูดไปนะคะแล้วอีกลักษณะหนึ่งของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะคะหลายๆท่านเนี่ยคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นลูกของเทวดาเป็นคนที่มี พื้นฐานชีวิต แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณน่ะพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองหรือแม้กระทั่งสอนธรรมหรือแม้กระทั่งชักนำให้คุณน่ะได้ใช้ชีวิตไปในแนวทางที่ มันไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนะคะซึ่งหลายๆท่านที่ฟังนะตอนนี้คุณรู้ตัวเองดีนะคะคำว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นจิตวิญญาณเบื้องสูงที่ลงมาเกิดนะคะเพื่อสร้างบุญหรือเพื่อชดใช้อะไรบางอย่าง แล้ว มันได้ในสิ่งที่เป็นการตื่นรู้ที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะหลายท่านเนี่ยเจอมาแล้วนะคะคือนอกจากว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นลูกเทพนะคะเป็นลูกหลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยมีบุญญาธิการอาจจะเคยอยู่เบื้องสูงจิตวิญญาณชั้นสูงลงมาเกิดเพื่อบรรลุธรรมหรือบำเพ็ญนะคะอะไรเฉพาะกิจที่มันเป็นเรื่องกับจิตวิญญาณนะคะหรือว่าการที่มาตื่นรู้ในโลกใบนี้เพื่อเพิ่มบารมีให้กับตัวเองนั่นเองนะคะการที่เป็นลูกรักของเทวดานะก็มีอะไรบ่งบอกหลายๆอย่างนะซึ่งก็มีคนทำคลิปไว้แล้วนะคะวันนี้พายจะพูดให้ฟัง คร่าวๆนะคะก็คืออย่างเช่น เหมือนกับคนที่ไม่มีอาชีพ ที่สมบูรณ์แบบที่เหมาะกับตัวเองจริงๆนะคะก็คือทำอะไรแล้วมันก็ไปไม่รอดไปไม่รุ่งหรือว่าทำแล้วเนี่ยมันก็ยังรุ่งไม่มากพอแต่พอมาเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการสอนธรรมหรือว่าเรื่องความรู้เกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็นโลกของจิตวิญญาณ ควบคู่กันไปกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันทำให้มันเป็นอาชีพที่แบบ ทำให้คนเหล่านั้นน่ะไปต่อได้หรือบางทีเนี่ยมีเงินมหาศาลในการเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองนะเปลี่ยนไปเลยนะคนในลักษณะนี้นะคะคนที่เหมือนจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือเมื่อไหร่มีทุกข์ยากอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็จะมีปาฏิหาริย์นะทำให้ชีวิตเขาไปต่อได้บางคนไม่มีงานทำจริงๆจังๆแต่ไม่อดอยากนะแต่ก็ไม่แนะนำว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องจะต้องปฏิบัติตัวแบบนี้นะคะอย่างเช่นใครคะอย่างเช่นคนที่เขาเป็นหลวงปู่หลวงพ่อนะคะคนที่อยู่ในสายธรรมจริงๆแล้วเป็นคนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะคะคืออาจจะไม่ได้มีอาชีพที่แท้จริงแต่คือต้องเป็นในลักษณะของคนที่สอนธรรมเป็นคนที่ปฏิบัตินะจะมีชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่อดตายนะคะไปได้เรื่อยๆในลักษณะนี้นะคะแต่ว่าไม่ยึดติดเกี่ยวกับ เงินนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มี ขั้นเป็นเศรษฐีอะไรมหาศาล แต่พอพออยู่พอกินอ่ะเป็นลูกรักของเทวดานะคะ แต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในศีลในธรรมอ่ะต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ หรือหลายท่านชีวิตเนี่ยผกผันมาจนมายึดถือยึดมั่นต่อศีลธรรม การปฏิบัติศีลห้านะคะ แล้วก็อยู่ในเลเวลที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับลักษณะเบื้องต้นที่แพรพูดไปแล้วเนี่ยชีวิตก็ยิ่งเจริญมากยิ่งขึ้นมากกว่าการประกอบอาชีพอย่างอื่นที่ทำควบคู่กันก็มีนะกว่าจะค้นเจอสิ่งที่ตัวเองเป็นพรสวรรค์สิ่งที่มันถูกกำหนดมาแล้วมันเหมาะกับการใช้ชีวิตในทางโลกนะก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะนะคะสำหรับอาถรรพ์ที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือการที่เราเนี่ยเป็นคนมีเซนส์แรงเป็นคนมีบุญนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาและที่สำคัญนะเป็นคนที่ยึดถือยึดมั่นในศีลธรรมคุณงามความดีนะแล้วก็อาจจะเป็นนักปฏิบัติสายธรรมด้วยอันนี้ยิ่งเพิ่มความขลังให้กับตัวคุณเองในชนิดที่ว่าคุณไม่ได้ไปยึดถือยึดมั่นต่อเขาเรียกว่าคุณไสยมนต์ดำนะไสยศาสตร์ศาสตร์มืดอะไรก็ตามมันจะเหมือนสิ่งนี้เป็นเกราะป้องกันให้คุณน่ะเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีปกปักรักษาคุ้มครองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใครทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ดวงแรงอยู่แล้วยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเจอแต่สิ่งที่ดีใครก็ตามที่คิดร้ายคุณสาปแช่งคุณนะก็จะเกิดอาถรรพ์กับเขาโดยชนิดที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะคะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคนทั่วไปเขาเห็นเขาก็คาดคะเนได้ว่าคุณเป็นคนทำนะคนคนนั้นนะคะอย่างเช่นมีการทะเลาะเรื่องงานเกิดขึ้นนะผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอเป็นคนที่ไหว้พระสวดมนต์ถือศีลนะคะเป็นบางครั้งบางช่วงบางคราวเธอก็กินเจนะคะแต่เธอเนี่ยสร้างบุญอย่างไม่ขาดสายและสวดมนต์ทุกวันนะคะเป็นคนที่จิตใจดีงามมีเมตตาแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะเธอทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนที่ขวางโลกอยู่แล้วขออภัยนะเป็นคนที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นนะหรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นกับเธอเพียงเล็กน้อยเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะโทษผู้อื่นอยู่เสมอนะเธอต้องทำงานอยู่กับคนในลักษณะนี้แล้วมีวันหนึ่งทะเลาะกันรุนแรงมากๆนะไม่มีใครยอมใครนะแต่เธอก็เลือกที่จะเงียบผู้หญิงที่ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะคนที่แพรพูดนะเธอเลือกที่จะเงียบแล้วเธอก็โดนว่านะคะโดนด่าทอต่อหน้าคนมากมายนะสักพักหนึ่งผู้หญิงที่แพรพูดนะคะคนที่คิดไม่ดีกับคนอื่นคนที่ชอบกล่าวหาผู้อื่นคนนี้เธอก็ปวดท้องอย่างหนักปวดท้องโดยไม่รู้สาเหตุเหมือนกับว่าอาการที่เป็นโรคที่เธอเคยเป็นอะกำเริบกระทันหันณเวลาที่เธอเพิ่งจะด่า คนที่ปฏิบัติ คนที่ถือศีล คนที่จิตใจดีงามไปนะคะ เธอก็ปวดท้องอย่างหนัก แล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้น จนกระทั่งแบบทนไม่ไหว ต้องพาเข้าไปหาหมอในโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับการปวดท้องมีอาการกำเริบอย่างที่พาบอกนะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเธอนะคะ คนที่ปฏิบัตินะ คนที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนเนี้ย เขายังไม่ได้โต้ต่อ โต้เถียงโต้แย้งอะไรเลยนะ เธอแค่อยู่เฉยๆของเธอนะคะ ทุกคนที่อยู่ในที่ทำงานตรงนั้นนะคะ ต่างคิด ไปต่างๆนานาเลยว่าต้องโดนทำของใส่นะคะ อยู่ดีๆจะปวดท้อง หนักเลยอะ ชนิดที่ว่าทนไม่ไหวจนต้องไปหาหมอเนี่ย ในชนิดที่ว่าเพิ่งจะกล่าวหาผู้อื่น เพิ่งจะด่าทอเสร็จในทันทีนะคะ เพราะว่าทุกคนในที่ทำงานต่างรู้จักผู้หญิงคนที่เธอด่าดีว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ เป็นคนนั่งสมาธิ เป็นคนชอบสร้างบุญนะคะ เธออาจจะมีของขลังของอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะคะ เหมือนถูกกล่าวโทษว่าเราเป็นคนที่มีคุณไสย เป็นคนที่ทำของใส่คนอื่น โดยที่ที่จริงแล้วมันก็คือพุทธคุณ คือคุณงามความดีที่ปกป้องคุ้มครอง ใครและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ทำร้ายเราด้วยคำพูด หรือทำในสิ่งที่ ให้โทษเรานะ โดยที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย อันนี้เห็นผลชัดเจน โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนมีศีลมีธรรมจริงๆนะคะ ใครเขาจะคิดยังไง อันนี้ปล่อยไปเลยนะคะ เพราะมนุษย์โลกเรานะคะ คิดได้แต่สิ่งแบบนี้นะคะ แล้วเรื่องที่สองที่พูดให้คุณฟังนะคะ ก็คือ การที่เป็นคนที่ทำธุรกิจร่วมกัน แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เกิดว่าเป็นคนที่เป็นญาติห่างๆกันนะ รู้จักกันทำธุรกิจร่วมกันนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็ทะเลาะกันเรื่องการเงินนะคะ แต่ว่ายังไม่หนักหนาสาหัสเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเฝ้าระวังหรือการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของคนที่เป็นเจ้าของกิจการร่วมกันกับญาติที่เขาทะเลาะกันเนี่ย เธอก็เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ เธอเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีล แล้วชอบออกปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจเนี่ยเขาก็เริ่มไม่ค่อยถูกกันแล้วนะคะ มีปัญหากันเรื่องเงินนะ อาจจะมองว่าอาจจะเป็นการมาโกงกันหรืออะไรหรือเปล่านะคะ วันหนึ่งเธอได้เกาญาติครอบครัวเธอนะคะ มีลูกสองคนลูกเล็กๆเนี่ยมาเขานอนค้างที่บ้านของผู้หญิงที่เป็นภรรยาของคนที่ปฏิ ภรรยาคนนี้ที่ชอบปฏิบัติธรรมขออภัยนะคะ ลูกทั้งสองของครอบครัวเนี้ยไม่สบายนะ ไม่สบายหนักเลยหลังจากที่มานอนพักได้สองคืนแล้วกลับบ้านไปนะคะ เขาก็ไปเหมารวมว่า เนี่ยถูกทำของใส่นะ ถูกทำให้ลูกตัวเองไม่สบายเนี่ย เกิดจากคุณไสยเกิดจากอะไรที่ แฟนเขาเป็นคนทำหรือเปล่า เพราะว่าเราก็เพิ่งที่จะไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีการทะเลาะกันเกี่ยวกับหลายๆเรื่อง แล้วรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เหมือนถูกกล่าวหาไปเลยทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นจิตของคนที่ เขาเข้าไปนอนค้างนะ เขาเฝ้าคิดเสมอเลยว่าอะไรที่มันไม่ดี ที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ มันเป็นเพราะคนคนนี้ที่ร่วมหุ้นธุรกิจ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองที่คาราคาซังกัน หรือว่าเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ก็รวมเรื่องนี้เข้าไปด้วยว่าอาจจะเป็นคุณไสยที่ถูกกระทำให้ลูกตัวเองไม่สบาย ก็กล่าวโทษกล่าวหากันไป ทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันอาจจะเป็นในลักษณะของคุณงามความดีที่ปกป้องตัวเขานะคะ ในเมื่อจิตเขาคิดไม่ดี แต่ว่ามันมีการมาพบเจอกันกับเรา มานอนค้างหรือมาอยู่กับเราทั้งที่เขาเนี่ยคิดไม่ซื่อคิดไม่ดี จิตใจอาจจะไม่สาปแช่งนะ ก็อาจจะไม่ชอบอยู่แล้ว จึงทำให้ มันมีเรื่องที่แปลกๆเกิดขึ้นกับเธอนะ โดยที่ ผู้หญิงคนนี้แฟนคนที่ร่วมธุรกิจด้วยไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ ใครที่คิดไม่ดีก็มักจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีสะท้อนกลับนะคะ โดยเฉพาะ ตัวเราเองหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้น อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ใครที่กล่าวโทษ ใครที่กล่าวหาคุณในเชิงลักษณะนี้ วันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริง แล้วเราเชื่อมั่น ถือมั่นในคุณงามความดี สร้างสิ่งดีๆต่อไป นะคะ จะทำให้ดวงชะตาของคุณยิ่งเจริญด้วยบุญบารมี คิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นของคุณก็จะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แม้กระทั่งคนไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะแทรกซึม หรือเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คนลายมือกากบาทนะคะ สำหรับคลิปนี้แพรก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ มีเรื่องอะไรที่อยาก ให้แพรพูดให้คุณฟังในเชิงจิตวิญญาณนะคะ หรือเรื่องที่คุณอยากรู้ คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ